สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ การลงโปรแกรม Zoom นะครับ หรือโปรแกรมวิดีโอคอล นะครับ การลงโปรแกรมในส่วนของ PC นะครับคอมพิวเตอร์ PC หรือ Notebook นะครับ แรกเริ่มเลยนะครับ เปิด Google ขึ้นมานะครับจากนั้นพิมพ์คำว่า Zoom นะครับ จะเห็นมีโลโก้ Zoom คลิกเข้าไป นะครับ แล้วก็ คลิกที่ลิงก์ zoom.us ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ จะอยู่ในส่วนของ Resource ด้านล่างเราจะเห็น ดาวน์โหลด Zoom Client Download Center คลิกเข้าไปเลย ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกนะครับ หลายๆตัว สำหรับ PC Notebook หรือ Laptop นะครับ ให้คลิกเข้าไปที่ตัวแรกเลย นะครับดาวน์โหลดจะมี เครื่องของแต่ละเครื่องนะครับมี 64 บิต 32 บิตนะครับ เครื่องรุ่นใหม่จะเป็น 64 บิต คลิกดาวน์โหลด จะเห็นได้ว่า ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การติดตั้งนะครับการติดตั้งลงเครื่อง หลังจากที่ติดตั้งแล้วหลังจากที่ดาวน์โหลดลงมาแล้วนะครับก็คลิกเข้าไปที่ zoom install full.exe ตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นการติดตั้ง นะ แต่ถ้าใครหาไม่เจอนะครับสามารถ คลิกที่ สามเหลี่ยมตรงนี้ได้ นะครับแล้วก็ให้ไปเปิดใน โฟลเดอร์ นะครับ หรือถ้าจะติดตั้งเลยก็ คลิกเปิดตรงนี้นะครับเรา คลิกเปิด เครื่องก็จะทำการ ลงให้โดยอัตโนมัติ อันนี้ต่อ ก็เป็นอัน เครื่องกำลังจะทำการติดตั้งให้หลังจากติดตั้งเสร็จเขาก็จะบอกว่า the install was successful ก็เป็นอันติดตั้งเสร็จนะครับ แล้วกดดัน นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จ โปรแกรมก็จะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติให้ นะครับ ใครที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับ ให้คลิกที่ปุ่ม Sign up แต่ถ้าใครที่เคยใช้งานอยู่แล้วนะครับ ให้คลิกปุ่ม Sign in เรามาดูกันว่า Sign up ยังไงนะครับ คลิกที่ Sign up เขาให้กรอกรายละเอียดแล้วก็ ทำตาม ข้อมูลเข้าไปเลย ให้กรอกอีเมล address นะครับ หรือ sign up with Google เราก็เลือก บัญชีที่ เรามี นะครับ อย่างตรงนี้เนี่ย เคยใช้งานอยู่แล้วนะครับ เขาก็เลยจะขึ้นอัตโนมัติให้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มแจ้งเตือน ปุ่มแนะนำการใช้ อันนี้ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับ การดาวน์โหลดโปรแกรม Zoom ลงเครื่อง PC คอมพิวเตอร์ หรือ Notebook